สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม ผมอัจฉาโมเดลเลอร์นะครับ ในการปั้นโมเดลวันนี้ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ก็คือเป็นโมเดลที่ low polygon นะครับ คือผมไม่ได้สับ ดีไวซ์เพื่อเพิ่ม polygon เลยนะครับ อาจจะไม่ละเอียดก็จริงนะฮะ ก็เดี๋ยว ผมจะไปทำเป็นตัวโมเดลเป็นเกม Unreal นะครับ ที่เขาทำกับอย่างเช่นพวกPB ทำด้วย Unreal นะครับ ผมก็ จะทำแบบนั้น แต่ว่าของผมไม่ใช่เป็นแนว Unreal นะครับ แต่สนุกนะครับ ฝากติดตามบน Play Store ด้วยนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ นะครับกำลังศึกษา เกี่ยวกับเรื่อง ทำ Unreal อยู่นะครับ เพื่อ จะ ไปทำเกมนะครับ แต่ตอนนี้ เมื่อตรงนี้ผมเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของการใส่กระดูกแม็กซิโมที่อาจารย์วัดสอนนะครับ ผม เป็นโมเดลที่ผมทำขึ้นมาเองนะฮะไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ ผมก็กลัวโดนลิขสิทธิ์แต่อันนี้ก็เป็น ลิขสิทธิ์ของผมเองนะครับ ซึ่งก็ลองดูนะฮะใครเลียนแบบลิขสิทธิ์ผมก็ลองดูนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นเกมที่สนุกนะครับเกมออนไลน์นะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับผม